สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ผมมาไกลมาก ก้องธรณี ลั่นอยากพัฒนาตัวเองตามที่บอสชาตรีพูด ตั้งเป้าซิวแชมป์โลก ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ก้องธรณี ส.สมหมาย มวยซ้ายเฉียบคมวัย 28 ปีจากเพชรบูรณ์ตั้งเป้าพร้อมปะทะตัวตึงทุกคนในรุ่น หากได้ทะลุขึ้นแรงกิ้ง ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ หลังโชว์ผลงานดุเดือดเอาชนะคะแนนเอกฉันท์เหนือ นักรบ แฟร์เท็กซ์ มือวางอันดับ 4 ของรุ่นได้สำเร็จ ในศึก ONE Fight Night 26 เมื่อวันเสาร์ที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมา สำหรับก้องธรณีได้โอกาสปรากฏตัวครั้งแรกบนเวที ONE ใหญ่ในศึก ONE 169 เมื่อ 9 พฤศจิกายน และสามารถเอาชนะคะแนนทาเกียคาริลอฟ นักสู้รัสเซียมาได้ โดยในไฟท์ที่ 2 บนเวทีใหญ่เจ้าตัวไล่ออกอาวุธอย่างดุเดือดได้ 1 นับในช่วงยก 2 ก่อนจะสามารถคว้าชัยหนที่ 10 ในรายการของ ONE ได้สำเร็จ เกมการชกยกแรกผมพยายามสร้างจังหวะหาโอกาสออกอาวุธที่ซ้อมมาให้ได้ น่าจะมี 2-3 ครั้ง ที่เขาโดนหมัดของผมแล้วมีอาการ ยก 2 เป็นยกที่ดีของผมได้มา 1 นับ พอเขาล้มลงไปผมก็พยายามเข้าไปปิดเกมให้ได้ แต่เขาเอาไม่ลงจริงๆ หลังจากครบ 3 ยกผมมั่นใจว่าชนะแน่นอน หลังคว้าชัยชนะไฟต์นี้ก้องธรณีปิดท้ายปี 2567 ด้วยสถิติคว้าชัยชนะได้ 3 จาก 4 ไฟต์ที่แข่งขัน โดยเจ้าตัวโพสต์เล่าว่าสาเหตุที่ทำให้การพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเขาได้แรงบันดาลใจจากบิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธงที่เคยคอมเมนต์ให้คำแนะนำไว้ในไลฟ์สดก่อนหน้านี้ บอสชาตรีเคยไลฟ์สดบอกว่าก้องธรณีต้องฝันให้ใหญ่กว่านี้ พัฒนาให้มากกว่านี้ ตอนนี้ผมทำตามที่บอสพูดแล้วนะครับ และผมจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ หวังว่าสักวันผมจะมีโอกาสได้ไปชิงแชมป์ ชัยชนะครั้งนี้ผมรู้สึกดีใจมากที่คว้ามาได้ จากก้าวแรกที่เริ่มชกใน ONE ลุมพินี มาจนถึงตอนนี้ ถือว่าผมมาไกลมาก ผมน่าจะได้ขึ้นไปอยู่ในแรงกิ้งที่คาดหวังเอาไว้ได้แล้ว แต่แน่นอนว่านี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดอย่างแน่นอน ต่อจากนี้ผมพร้อมจะเจอกับทุกคน อยากจะพัฒนาตัวเองไปให้จุดสูงสุดของรุ่นให้ได้ ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ